ครับสบายดีบุคคลทุกคนเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เขากำลังสิไป ไปสะเกาะ
มื้อนี้พวกเราก็สิไปเอาต่อเนาะทุกคน กรุณาถาม
รอ
กรุณาถา
เออเขาเขา แล้วเขาเอิ้นว่าตอยังวะตอแบบ บ่บู
อ่ากรุณาถาเบิ่งตอนต่อไปเนาะ
ต่อตุ้ม เฮาสิ เฮาสิไปเบิ่งต่อตุ่มเนาะ ฮะยังก็ ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาเนาะ ไปหาเบิ่งอุปกรณ์นะไปเบิ่งอุปกรณ์ กูนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
อุปกรณ์การเอากับแบบนี้นะครับเนาะ เอาเสือปกหัว
แน่นี่เนาะอุปกรณ์กันเอา นี่เนาะอุปกรณ์เออเบิ่งนี่ติโอ้กู เท่านั้นนะ
เฮ็ดเอาเนาะ
คือใหม่ ก็มีแต่เท่านั้นเนาะ
เราต้องไว้ใจในมือสังหารเนาะ
นี่คือสุดตาที่เอา
<laughs> โอ้ย
ตา ตอ สุดตา โต โอ้
สิสิเอาต่อแล้วตัวโอ้ยบ่แน่นไปได้เว้ย
โอ้โห ไว้ใจอยู่ดอกนาโอ้โห
ไม่ได้ปะ
นานรอดอยู่ตั้งนาน โตที่คน
เฮ้ยเนาะ เขาป้องกันนี่เนี่ยเนาะ
ตอนนี้ก็เห็นแสงไฟคนแบบ มันแม่นแสงไฟอยู่บ่
คนตาม
ตอนนี้เรามาฮอดแล้วเนาะ
นี่ก็มีนะ
ตอนนี้เราก็กำลังซ้อมเบิ่ง
คืออาหารที่กินขี้งู
เอออีหยังมาอีเกาะกันนี่นะ ไม่กระปูพี่น้องเอ้ย บ้านท่านผู้ชมละเอิญแมงเอียง บ้านเฮาละเอิญกระปู อามาลาแมงกะปู เดี๋ยวเราจะถ่ายท่านผู้ชมเบิ่ง โอ้เห็นเห็นเฉย โอ้ มันคือรังต่อตุ่มนั่นเองท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ กำลังเตรียมอุปกรณ์นะพี่น้อง คือโอ้ยกำลังยังห้อยวะ กำลังพาไม้นะท่านผู้ชม ท่านผู้เบิ่ง และท่านผู้เนม และท่านผู้วิว ท่านผู้เฟอโอ้ยังมา <laughs> ท่านผู้ ตอนนี้มีผู้หนึ่งนั่งกอจออยู่นะแบบเศร้าๆแน่นะ แบบบ่มีฝีมือบ่มีโอ้บ่มีดาเมจบ่มีหยังนี่บ่มีอิหยังเลยในการ
แบบนาง
เพิ่นมีสิ่งหนึ่งที่เพิ่นสิขาดไปเพิ่นเฒ่าเนาะ
คิด แบบ
คือแบบ ศูนย์เพิ่นแจ้งเตือนมาเนาะว่า
ศูนย์ใจ
ของทาน
เออมัน
เริ่มสิเพิ่นแล้ว
เศร้าใจแฮงเนาะตอนนี้
เศร้าใจ
มา มามานอนตรงหน้าแหละ
เพราะว่าซุมื้อนี้ก็
เน็ตก็สิหมดแน่เนาะ
เฮาก็อยู่ป่าอเมซอนนะบ่มีบ่ซื้อบัตรเนาะ
ก็เลยโอ้โอ้บาน ทำใจ โควิดก็ระบาดแฮงเนาะมาหานอนไร่นอนนาเด้อพี่น้องเอ้ย
มันก็บ่มีผู้ใดเนาะ
เราก็จะใช้คุดเกียมพร้อมเนาะ
อย่าบอกเสียว
ไม่เอาสิเอาหรอกเขาสิไปหลีเนาะ ใส่คุด
โคโล
เขาไม่ได้เอาหรอก
เดี๋ยวสิท่าเบิ่งเราตอนเราเข้าไปสถานที่บ่อนเราสิเดือดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิจูดเดี๋ยวมันสิเป็นจั่งใดท่าติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
พวกเราก็สิมาก่อการร้ายกันเนาะทุกคนเนาะเตรียมพบกับอุบัติเหตุที่พวกเราสิพ้อในต่อไปนี้
ตอนนี้เราก็ ค่อยเซตเราก็มา แล้วเข้าไปอยู่ในนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเราก็เออเดินทางไป นั่นเองนะพี่น้องแต่ก็อย่าให้มันบังใบตองติ
ใส่โคกโบโบ ต้องกัน
สูงเติบเลยพี่น้องเอ้ยประมาณห้าหกเมตรกว่าเนาะหกเมตรเนาะ
เห็นอยู่บ่ดิเห็นอยู่บ่ดิ
โอ้ยเห็นปานนั้นแหละ
บ่ได้เป็นหยังไง
เนี่ยแต่บัวยังใส่เจ้าก็อย่าให้มันบังใบตองติจะยังเยิ้มนั่นเองพี่น้องมีเซลตรอตรุมตอนนี้เรากำลังส่งไมซิลเข้าไปนะพี่น้อง
แนวใดแนวใด
ส่งเข้าไปเอาจูดแล้ว
ผู้ผู้ผู้โบ
ใช้จูดใช้จูด
โบ
ตอนนี้เรากำลังจูดลงไฟโอ้บ่แม่นเนาะกำลังจูดขนวนพี่น้อง
ลืมพูดตัวเองเบิ่งคัก
มื่นตาเปิดบ่ตาเบิ่งครับพี่น้องเอ้ยจูดแล้วตอนนี้ตอนนี้กำลังจูดแล้วพี่น้อง พี่น้องที่เคารพรัก ตอนนี้เราจูดแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้เราเอาลงอาวุธเอาแล้วพี่น้องเอ้ยเราเอาลงอาวุธเราเรียบร้อยเนาะตอนนี้ก็รู้สึกว่าเสียหนาวกับพิงนั่น บ่มีหยังก็มาพิงไฟเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวถ้าติดตามชมตอนเราเอาลงหังมันนะพี่น้องถ้าติดตามเบิ่งเปิดเบ้าตาเบ้าหูคักๆเด้อพี่น้องตอนนี้ก็ลงมาฮอดแล้วครับคุณผู้ชมโอ้ยห่างเลยเคยอยู่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องดูความห่างของมัน
บ่ไปป่าอยู่เที่ยงบางทีเขาอยู่ได้หอยอยู่เที่ยง
โอ้
หอยจะได้สิขอออกกันได้บ่นี่
ห้อยจังได้
มันเขาออกเขาเฮ็ดหยังต่อ
ต่อห้า
ต่อห้า
เขาเอาตัวห้างตัวมัน มันจะเป็นมันจะจะออกขาวๆไปแล้ว
เนี่ย ยัดเขาคืน
เอาเดี๋ยวใสนะมันเป็นใสเหมือนปงลมนะท่านผู้ชม
เฮาก็บ่อยากเว้าหลายนะตอนนี้มันฮ้อนเกินมันเตือนอีกแล้วนะ
เกือบ
สุกเลย
ก็ไม่มีอีหยังหลายนะก็เท่าๆนี้ เอามานับดูว่ามีกี่ฮังหนึ่ง
โอ้ศูนย์ส่งมาแล้วบ่เอ้ยไม่สร้างไวเลย
สาม
โทรแป๊บเดียวเอง
สี่ ห้า หกหกหกฐานหกฮัง โอ้สุกแล้วนะท่านผู้ชม ก็
บ่เพียงส่ำนี้
พอได้มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามให้แหน่เด้อ
ไผสิมา
พอได้มี กำลังใจในการนอนเว้นโอ้ย
โอ้ ในการฝันดีนอนมื้อแลงต่อ
พอได้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ
Okay.
มีหยังก็ฝากติดตามเบิ่งในตอนต่อไป โอเค
ถ้าว่า ไหลพอ
Are you ready?
ถ้าไหลพอสมควร
จบได้ฮังต่อนี้เล็กน้อยๆ